YouTube สคริปต์ JK Car Review ภาษาไทย เจ็ดร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ JK Car Review วันนี้เราจะพาไปพบกับรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาดเอเชียและกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก นั่นก็คือ Isuzu MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โฉมปรับใหม่จากปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนครับ MU-X รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้มีความหรูหรามากขึ้น ผสมผสานกับความแข็งแกร่งในแบบรถ SUV ขนาดใหญ่ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงโครเมียมใหม่ที่ให้ภาพลักษณ์พรีเมียม ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ทันสมัยกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกดุดันและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายด้านข้างถูกปรับให้โค้งมนแต่ยังคงความแข็งแรงของตัวถัง SUV ขนาดใหญ่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วเพิ่มความบึกบึนและหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์น ฝากระโปรงท้ายเปิดไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันแฮนด์ฟรี เพิ่มความสะดวกสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบว่ามีการปรับปรุงครั้งใหญ่ เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย เบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงพร้อมการตัดเย็บประณีต รองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งแบบเต็มรูปแบบเบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศเบาะแถวที่ สอง สามารถพับและปรับเลื่อนได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ ส่วนเบาะแถวที่ สาม ก็ยังคงกว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ใช้งานจริงได้ไม่อึดอัด แผงคอนโซลกลางมาพร้อมจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์พรีเมียมให้เสียงรอบทิศทาง คอนโซลเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพิ่มความล้ำสมัยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระ สาม โซนช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่ากัน การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ถูกพัฒนาขึ้น ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Isuzu MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์เรื่องความทนทานและประหยัดพลังงาน มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวล ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Terrain Command ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล เพื่อรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางไกลหรือเส้นทางออฟโรดก็ทำได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้การเกาะถนนมั่นคงขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลสำหรับผู้โดยสาร